คุณส.ศิวรักษ์เนี่ยแก่จนจะเข้าโลงอยู่แล้ว ยังออกมายุยงปลุกปั่นร่วมกับคณะราษฎรอีก คุณส.ศิวรักษ์เนี่ยประวัติที่ผ่านมา ไม่เคยจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลย ไม่รู้จักบุญคุณนะครับที่ทาง สถาบันได้ให้โอกาส ไม่เคยมีจิตสำนึก ยังจะออกมาโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยากจะบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมีความจงรักภักดีเป็นที่สุด ไม่เหมือนกับคุณส.ศิวรักษ์ที่คิดแต่จะจาบจ้วงก้าวเรื่องและล้มล้างสถาบัน ผมถึงอยากจะฝากบอกคุณส.ศิวรักษ์ว่า วันนี้เนี่ย คุณก็อายุมากแล้ว แก่เกินแกงแล้ว พระอาทิตย์ก็ใกล้จะ ตกดินแล้ว เอาเวลาไป เลี้ยงหลานอยู่บ้าน หรือเอาเวลาไปทำบุญเข้าวัดดีกว่าที่จะเข้ามาวางแผนร่วมกับคุณธนาธรคุณปิยบุตรและคุณเพนกวิน เพราะคนเหล่านี้เนี่ย เข้าข่ายในเรื่องของการคิดล้มล้างปฏิรูปสถาบัน เป็นเพราะคุณส.ศิวรักษ์ได้ร่วมมือกันวางแผนร่วมกันตามที่มีภาพปรากฏ พี่น้องประชาชนคนไทยจะไม่ยอมครับ พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ยอมให้ใครมาจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันอย่างเด็ดขาด ดังนั้นคนเหล่านี้ถือว่าเป็นคน เลวที่สุด เป็นคนเนรคุณ ไม่สมควรที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอีกต่อไปครับ และพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะไม่ยอมให้คนกลุ่มนี้มาคิดลบล้างสถาบันอย่างเด็ดขาดครับ